เปิดกะโหลกกะลา พอดแคสต์
ต้อนรับทุกคนสู่แพลตฟอร์มใหม่ของสอบตกับรายการ เปิดกะโหลกกะลาพอดแคสต์ รายการที่จะชวนคุณมาปรับ mindset ให้พร้อมรับทุกความเปลี่ยนแปลงในโลกยุคใหม่ค่ะ
วันนี้ก่อนเริ่มรายการขอจิบกาแฟก่อนนิดนึงค่ะ เพราะว่าแบบต้องคุยอีกยาวนาน
ทำไมคะ หรือว่าวันนี้ topic ที่เราจะคุยกันเฮอ
ก็เป็นเรื่องของ
กาแฟใช่ไหม
กาแฟ
เพราะฉะนั้นแขกรับเชิญวันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใครที่ชอบกินกาแฟหรือว่าคอกาแฟตอนนี้
โอเค
หรือว่าอยากจะมองหาธุรกิจเกี่ยวกับร้านกาแฟวันนี้มาดูเทปนี้ได้เลยค่ะ
อืม อ่าฮะ
เพราะว่าวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญกูรูหรือว่า
โกรู
เป็นเจ้าของร้านกาแฟที่คร่ำวอดในยะลาเนาะมาพูดคุยเล่าประสบการณ์ให้เราได้เปิดโลกใบใหม่เกี่ยวกับร้านกาแฟกันนะคะ
อืม
วันนี้ต้อนรับเลยค่ะ คุณมีนซูไฮมิง
จากร้าน Feel Design ไม่มีใครไม่รู้จัก
มี มีมีคำสร้อยด้วย
โอเค
ถ้าในวงการกาแฟเนาะอาจจะรู้จักเบมิงอ่ะเขาเรียกเบมิงเนาะ
เออ อ่า
วงการกาแฟอาจจะคุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดี แต่ดิฉันนั้นเป็นคนนอกวงการนิดนึง <laughs> ชื่อเสียงเรียงนามตอนนี้แล้วก็ทำอะไรอยู่บ้างคะ
เอ่อเป็นเจ้าของร้านกาแฟ Feel Design Coffee
อ่า
แล้วก็จะมีอีกร้านนึงเป็น Feel Lab Home Cafe ครับ
ค่ะ
สองสาขาแล้ว
ครับผมสองสาขา
สองสาขาแล้ว
ปังมาก
ตอนนี้
ปังมาก วงการกาแฟตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเบมิง
ตอนนี้เหรอครับในบ้านเราใช่ไหมครับผมว่ามันค่อนข้างแบบกว้างเลยตอนนี้
อ่
อืม
อืมใช่มันมันเป็นที่ที่น่าสนใจมันเป็นที่เด็กสมัยใหม่ก็คือแบบสนใจณตอนเนี้ยครับ
า คุยกับเบมิงก่อนที่จะเปิดเทปนะคะ คุณผู้ชมว่า
ไป หาข้อมูลมาแล้ว
เฮ้ยเอ่อ เฉพาะจังหวัดยะลามีถึง สองร้อยถึงสามร้อย ร้านด้วยกัน ทำไมมันเยอะขนาดนี้ มันเกิดอะไรขึ้นใน จังหวัดยะลาของเราคะ
ยะลาเมืองคาเฟ่ใช่ไหม
เออนั่นสิ
ใช่ครับ
เออ
เรียกเรียกได้เป็นเมืองคาเฟ่ได้เลยครับตอนนี้
เออใช่ไหม
ทำไมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ กับบริบทสังคมณปัจจุบัน
อืม อาจจะด้วยเด็กสมัยเนี้ยครับชอบดื่มกาแฟด้วยมันเหมือนร้านกาแฟมันเป็นจุดที่เรามารวมตัวกัน
เนาะ
อืม
พบปะเพื่อนฝูงกันอะไรเงี้ยครับมันก็เลยอาจจะเป็นจุดที่แบบเราชงกาแฟได้เรากินกาแฟเป็นนี่หว่าเออ
อืมแล้ว อืม
เราเปิดร้านดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อมันมีแกปอายุของมันเหมือนกันเนาะ
อืม
อืม ใช่
ในในคนที่ไปกินกาแฟที่ร้านประมาณเท่าไหร่คะ
อืม
ถ้าที่ร้านก็จะมีตั้งแต่เด็กมัธยมก็เริ่มแล้วนะครับ
อืม เดี๋ยวนี้ประถมหกก็ก็
จะก็ ใช่
ดิฉันไปอยู่ไหนมา
รวมตัวกันเล่นเกม
ดิฉันไปอยู่ไหนมาคะ
<laughs> ใช่ตอนนี้ก็คือจะเริ่มจากตั้งแต่เด็กอ่ามัธยมดีกว่า
ไม่กินกาแฟ
อืม
ครับผมเด็กมัธยมจนถึงวัยทำงานเลยตอนนี้
แล้วของแบมิงนี่คือเริ่มเข้าสู่วงการกาแฟตั้งแต่ตอนไหน ทำไมถึงเริ่มสนใจในการมาทำร้านกาแฟ
ผมจะเริ่มจากตั้งแต่เมื่อช่วงสิบห้าปีที่แล้วอ่ะ
อืม
ก็คือเป็นเป็นใช่ครับมันเป็นช่วงที่กาแฟยังไม่ได้บูมอะไรมากแต่
สิบห้าปีที่
อืม
มัน
ร้านกาแฟตอนนั้นยังไม่ค่อยมีพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ทำไมถึงสนใจที่จะเปิดร้านกาแฟ
ตอนนั้นอ่ะผมว่าจะมีซีรีส์ซีรีส์หนึ่งของเกาหลีอะครับ เป็น
Coffee Prince
ว้าย
Coffee Prince ใช่ใช่
กงยู
ใช่ใช่ผมเชื่อว่าณ
ร้านกาแฟนี้เกิดมา
ฮะ
ตณตอนณตอนนั้นอ่ะทุกคนก็ก็น่าจะเคยเคยดูหนังนี้
จากซีรีส์ ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เหมาะเจาะด้วยตอนนั้นก็คือผมทำงานประจำอยู่แล้วเสร็จทีเนี้ยอ่าลูกสาวของเจ้าของที่ผมทำงานอยู่อะครับ
อา
อืม
ค่ะ
เขาจะเปิดร้านกาแฟ
ค่ะ
เขาก็เลยมาทาบทามว่าสนใจเป็นบาริสต้าไหมอะไรเงี้ย
อืม
ทั้ง ๆที่ตัวเองไม่
ผมก็
ก็ไม่เคย
ใช่ใช่
อืมไม่ได้มีพื้นฐาน basic เกี่ยวกับการการทำกาแฟเลย
ใช่ใช่ไม่มีพื้นฐานเลยตรงนี้
แล้วเป็นยังไงคะ?
อืม
ก็ตอบตกลงทันทีเลยครับผม
ทำไมอ่ะ
อาจจะช่วงวัยเด็กอะครับก็คือผมเคยมีเหมือนความคิดว่าแบบอยากจะเปิดร้านร้านหนึ่งอะไรเงี้ยอาจตอนนั้นอะ
อืม
อืม
ในในหัวมันจะเป็นร้านหนังสือแล้วก็ขายน้ำด้วยขายกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับอ่ามันก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งหรือเปล่าที่จะทำให้เราไปสู่จุดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 ก็คือความฝันตัวเองอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอ่าว่าซั่น
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ ก็คือมันจะเห็นภาพชัดเจนตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อ๋อ ว่าจะแบบอยากเปิดร้านหนังสือ
อืม ใช่ใช่ครับ
แต่พอมีคนมาทาบทามเปิดร้านกาแฟ ก็คิดว่าตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
อื
ใช่
เป็นเส้นทางสู่นักธุรกิจของฉันนะคะ
ม
ใช่ครับ
แล้วศึกษายังไงอะกับการทำกาแฟหรือว่าไปลงคอร์สเรียนหรือว่าดูยูทูบ
เอ่อ
หรือว่า
ณตอนนั้นอ่ะผมเป็นแค่บาริสต้าเนาะเราเป็นพนักงานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็เจ้าของร้านแหละจะมา train มาให้ข้อมูลอะไรเงี้ยครับตอนนั้นอ่ะอ่าแหล่งข้อมูลอ่ะมันก็ไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะสิ่งที่ทำได้ก็คือฝึกฝน
อืม อืมสอน อืม
แล้วก็สังเกตลูกค้าจากที่
อืม
feedback จากที่เราชงกาแฟไปเขากินหมดไหม
อืม
feedback ท่าทางของเขาเวลาเขากินอะไรเงี้ยครับเออมัน
อืม
อืม
เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
เมนูแรกที่เราทำเป็นก็คือ
ลาเต้
อ๋อง่ายสุด basic สุดอืม
ใช่ครับลาเต้เมกาโน่อะไรพวกเนี้ยครับอืม
แล้วแก้วแรกที่เสิร์ฟให้ลูกค้าเราเห็น reaction แรกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็โอ้ happy มาก <laughs> โอโอเคแหละโอเคแหละตอนนั้นมันมันก็อาจจะเป็นสูตรของของ
<laughs> ชื่นใจ
ที่ร้าน
เจ้าของร้าน
เออ
อา
ที่เขาอะวางไว้แล้วแต่ด้วยความที่มันออกจากเราเนาะมันเหมือนว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นผลงานของเราอะพอลูกค้ากินแล้วเอ้ยกินหมดอะไรเงี้ยพออีกวันหนึ่งเอ้าเขาก็มาใหม่
ค่ะ
อืม
ก็โอเคโอเคว่ะอะไรเงี้ยเออ
อืม แล้วมา
ใช่
อืม
เป็น owner เองหมายถึงว่าเป็นเจ้าของร้านกาแฟเองเริ่มต้นตอนไหนคะ
เริ่มต้นจากที่ตอนนั้นอ่ะมันเริ่มอิ่มตัวจากงานประจำละก็คือผมตอนนั้นผมทำงานด้านออกแบบกราฟิกเนาะก็คือเราคิดออกแบบทุกวันจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันตันแล้วอ่ะ
อื ม ค่ะ
อื
อื
มันมันคิดไม่ออกแล้วอะไรเงี้ย
ม
ม
แล้วก็บวกด้วยเราทำงานพาร์ทไทม์ทุกวันด้วยเราทำงานพาร์ทไทม์ร้านกาแฟอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าในจุดตรงที่คิดงานตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราคิดไม่ออกละเราน่าจะต้อง move ตัวเองไปทำอะไรสักอย่าง
อืม
ที่พักเบรกตรงนี้ไปอะไรเงี้ยครับผมก็เลยออกมาจากงานประจำตรงนั้นซึ่งถามว่าออกจากงานประจำแล้วทำอะไรก็รับงานออกแบบนี่แหละแต่เป็นฟรีแลนซ์อยู่ใช
อ๋อ อ๋อ
อ๋อก็คือยังไม่ทิ้งงาน
่ ใช่ใช่
งานประจำ แต่ แต่กลายมาเป็น Freelance แล้วก็มาเปิดร้านกาแฟเต็มตัว
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ามาสู่หัวข้อของเราในการถอดบทเรียนนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าสำหรับใครที่อยากจะเปิดร้านกาแฟวันนี้ หรือว่าน้องๆคนไหนที่จะมองหาอาชีพอยู่แบมิง
อืม
อืม
พร้อมเปิดประสบการณ์ที่นี่ที่แรกเลยนะคะ
โอ้
เพื่อให้น้องๆได้ได้ศึกษาเนาะ
ยินดีเลยครับ
ถ้าที่ฉันอยากจะเปิดร้านกาแฟต้นทุนในกระเป๋าต้องมีประมาณสักเท่าไหร่ดีคะ
เดี๋ยวผมต้องถามก่อนว่าทำไมถึงอยากเปิดร้านกาแฟ
อ่าชิบหายแล้วโอ๊ย
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้สำคัญ
ต้องถามตัวเอง
โอ๊ย
<laughs> อันนี้คือ point หลักเลยของการเปิดร้าน
อืม
อ๋อ
กาแฟใช่ครับ
ฉันอยากรวย
อ่าอยากรวยผมว่าถ้าอยากรวยอ่ะร้านกาแฟอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ
อ่ามันต้องมี mindset ยังไง
อืมเพราะว่า <laughs> อาจจะง่ายแต่ไม่ง่าย
ใช่มันมันเหมือนเอาว่าก็คือ
มันต้องมี mindset ยังไงต้องชอบก่อนหรือว่าต้องเป็นลูกค้าก่อน
ผมว่า มันต้องเริ่มจากการที่เราเราชอบ
อ่
อืม
ตรงเนี้ยเราคลั่งไคล้กับมัน
า หลงใหลกับมัน
ใช่ครับใช่ครับเพราะกาแฟมันซับซ้อนมาก
อืม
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 ก็คือมันมันเหมือนว่าเราต้องเรียนรู้กับมัน <coughs> อยู่กับมันอะไรเงี้ยครับ
เจอเจอความยาก
รู้สึกว่าเป็นศิลปะเลยล่ะ <laughs> เวลาที่เขาพูด
ศิลปะศิลปะเลยครับผมใช่ครับ
อ๋อศิลปะในร้านกาแฟนะคะ
อืมอืม
อืม
แล้วก็พอแบบว่าการชอบแล้วเนี่ยแล้วเปิดได้เลยเหรอคะหรือยังไง
ผมว่าต้องศึกษาหาความรู้ก่อนในปัจจุบันอะในยุคที่แบบร้านกาแฟในจังหวัดยะลาแบบถึง
อืม
อืม
ถึงร้อยสองร้อยร้านอะไรเงี้ยครับผมว่าจุดแรกที่เราต้องทำก็คือหาความรู้ก่อน
อืม อืม
เพราะเราจะเอาอะไรไปสู้เหมือนไปดึงลูกค้ามาใช่ใช่ครับ
เจ้าเจ้าเดิม แล้วเบมิงเริ่มต้นอย่างนี้ด้วยปะคะ
ผมอะเริ่มต้นจากการที่เรามีต้นทุนอยู่แล้วจากการที่เราเคยทำงานร้านกาแฟอยู่แล้วแล้วในยุคตอนที่เปิดร้านตอนสิบปีตอนนั้นก็คือร้านกาแฟยังไม่ได้บูมมากก็คือในตัวเมืองน่าจะมีไม่เกินห้าร้านนะครับจะ
เคยอยู่ในร้านกาแฟ อ
อืม
มีสักสามสี่ร้านอะไรครับ
ืม
บรรยากาศตอนนั้นกับตอนนี้แตกต่างกันไหมคะ
เออ
แตกต่างครับ
ยังไงบ้างคะแบร์
ตอนเนี้ยเหมือนว่าเราไปซอยไหนในเมืองยะลา
อืมก็
ก็
เราจะเจอแต่
เจอร้านกาแฟ
มีร้านกาแฟเต็ม
ร้านกาแฟ
อืม
ไปหมดเลย
ใช่ใช่บางซอยก็สามร้านอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแล้ว
แต่ถามว่าเขาอยู่ได้ไหมเขาอยู่ได้ครับ
งงมากเลยอ่ะ
อืม
สำหรับคนนอกนะคนนอกที่ไม่ค่อยดื่มกาแฟแล้วก็แบบเฮ้ยเขาอินกันขนาดไหนที่แบบในซอยหนึ่งมีสองสามร้านอ่ะแล้วอยู่ได้ยังไงอ่ะไม่เข้าใจอธิบายให้เข้าใจหน่อยได้ไหมคะ
ครับ <laughs> นั่นแหละความคลั่งไคล้ครับความคลั่งไคล้ตอนเนี้ยมันไปถึงคนที่ดื่มกาแฟ
อืม
เองเขาก็คลั่งไคล้
อืม
บางคนถึงขั้นไปไปชิมกาแฟต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับบางคนไปถึงเมืองนอกเลยเพื่อไปกินกาแฟ
อื
อ๋อไปชิม
ม
ใช่
ไปหาประสบการณ์เรื่องของกาแฟ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
แล้วพอเบมิงเมื่อกี้เบมบอกว่าเริ่มต้นจากความคลั่งไคล้แล้วก็ถึงจะ
อืม
อืม
เปิดร้านได้แล้วต้นทุนที่ถามไปว่าต้องมีประมาณสักเท่าไหร่คะเบมิง
ถ้าเริ่มต้นนะครับที่เราไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก
อ่า
ก็คือผมว่าหลักหมื่นเราก็เปิดได้ละ
หลักหมื่น
อืม
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าอาจจะเป็นในอาจจะเป็นในชุดของที่เป็น
น้อยไปไหมคะ
slow bar ที่เราใช้มือในการสกัดกาแฟเลยครับ
อืมอืม เคยเห็นเขา
อ๋อ
ใช่ครับอ่าอาจจะเป็นเหมือน
ใช่ไหมอืม
robot เหมือน drip กาแฟอะไรเงี้ยครับเราก็เริ่มต้นจากตรงนั้นได้
อ๋อเหมือนดริปกาแฟเอง อืม
อืม
แต่กลุ่มลูกค้าเขาก็จะเป็น
อีกกลุ่มหนึ่งใช่ครับแต่ที่สำคัญอ่ะเพื่อนฝูงสำคัญ
อีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะอืม
ยังไงคะ
ช่วงที่เราเปิดร้านแรกๆอ่ะเราจะมีเพื่อนฝูงมา support
อืม
ใช่ครับผม
อ๋อ
มาลงไอจีแชร์
แต่
ใช่ใช่ช่วยช่วยกัน
แต่ว่า
โปรโมท
เพื่อนฝูงอ่ะอาจจะในระยะแรก
ใช่ครับ
แล้วถ้าหลังจากนั้นเราต้องทำการตลาดยังไงถ้าน้องๆสนใจ
การตลาดอะเราก็ต้องมีอยู่แล้วพอเราทำธุรกิจเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเราหาความรู้เพิ่มเรามาทำยังไงก็ได้ให้ product เราน่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับทำไงก็ได้ให้คนที่มากินแล้วอ่ะกลับมากินซ้ำ
อื ม
อืม
มันก็ต้องมีองค์ประกอบอีกหลายหลายองค์ประกอบมันอาจจะ
อืม
อืม
ไม่ใช่แค่รสชาติอย่างเดียวมัน
ทำเลเกี่ยวไหม
อืม
ทำทำเลก็มีส่วนเ
ทำเล
อืม
รื่องงานบริการก็มีส่วนความสบายใจ
เมนูที่แตกต่างเออ
การคิดเมนูใหม่
เมนู
อืม
ใช่ใช่ครับ
ๆสองถึงสามร้อยร้านนี่คือมีเมนูที่แบบไม่ซ้ำกันมีไหมคะ
ผมว่ามีเพราะ ในแต่ละร้านมันจะต้องมีจุดเด่นของเขาอะ
แล้วของแบมิงนี้เมนูเด่นคือเมนูอะไรคะ
เมนูเด่นที่ร้านก็จะเป็นพวกเหมือนกาแฟฟิวชั่นอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีพวกกาแฟที่ผสมนมที่เราคิดให้มันมี layer ให้มันน่าสนใจแต่รสชาติกลมกล่อมอยู่
อืม
แล้วก็กาแฟที่ผสมผลไม้อะไรเงี้ยครับอ่า
เดี๋ยวนี้มีลำไยมะพร้าวผสมใช่ไหมอืม
อ่าเดี๋ยวใช่ใช่เดี๋ยวนี้ก็ก็มีเหมือนกาแฟมะพร้าวกาแฟส้มเราก็เห็นอยู่แล้วเนาะ
ขอถามไว้เป็นความรู้หน่อยว่า แล้วไอ้พวกกาแฟส้ม กาแฟมะพร้าว กาแฟที่บาริสต้าเขาคิดค้นขึ้นมาใหม่ พื้นที่ข้างนอกเขามีไหมคะ
มี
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 แล้วเราทำยังไงให้แตกต่างจากจากที่อื่น
อ๋อ
อันนั้นอันอยู่อยู่ที่เราใช่อยู่อยู่ที่เรามาผสมแล้วแหละเหมือนกาแฟมะพร้าวเราจะทำไงให้มันแตกต่างเพราะเหมือนมะพร้าวมันก็รสชาติมันก็คล้ายๆกันเนาะ
กลยุทธ์ อืม
อืม
แต่อยู่ที่เราว่าเราจะมาผสมให้มันซับซ้อนขึ้นไหม
อืม
หรือเราจะปรุงแต่งยังไงให้มันรู้สึกว่าเอ้ยมันคือตัวเราอะพอลูกค้าได้ดื่มแล้วอะเอ้ยอันนี้ของร้านฟิลนี่ว่าอะไรเงี้ยอันนี้ของร้านนี้นี่ว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
สำหรับคนที่สนใจอยากให้แบมิงสรุปให้หน่อยว่ามันต้องเตรียมตัวยังไง หนึ่ง สอง สาม เลยที่จะเปิดร้านกาแฟ
หลักๆผมว่าความรู้ตอนนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
สำคัญอันดับหนึ่ง
สำคัญสำคัญครับเราจะเอาอะไรที่จะทำให้ลูกค้ามาหาเราได้
อื ม คือมัน มันมีเยอะมากแล้วตอนนี้อ่าถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเราจะดึงลูกค้ามาก็คือเราต้องทำให้แตกต่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ มันก็ มันก็ยากอยู่นะถ้าการ
อืม
การตลาดยากถึงการตลาด แล้วก็ยากถึงการแบบที่จะเปิดการแข่งขันมันสูงอ่ะ
อ่าใช่
อืม
ทุกคน
ใช่ครับ <laughs>
เพิ่มสองร้อยสองร้อยในยะลานี่เยอะ
หาอาชีพใหม่ไหม หาอาชีพใหม่
ใช่
มาก
ไหม
ใช่แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ยากเกินที่เราจะทำไม่ได้ถูกถูกไหม
เออ
อืม
ครับความรู้
อืมเงิน
ความคลั่งไคล้
เออ
ของเราเราคลั่งไคล้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ครับเพราะถ้าเราไม่มีความคลั่งไคล้ตรงเนี้ยอย่างอื่นมันก็จะตามมายากอะเราต้องชอบจนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากลองแบบนี้เรากินทุกวัน
อยู่กับ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ ทุน
ทุนทุน <laughs> ทุนต้องมีอยู่แล้ว
สักหมื่นหนึ่งเนาะ
อืม
น้อยนะคะ
ถ้า ผมว่า
อ่า หลักหมื่นอ่า
เป็นหลักหมื่น
เริ่ม
เป็นหลัก
ใช่
ต้นเริ่ม
หมื่นเริ่ม
ใช่ใช่ครับ
ต้น
ต้น
เพราะเหมือนอุปกรณ์ของชงกาแฟมันก็มันก็เริ่มต้นจากตรงเนี้ยอืมหลักพันหลักหมื่น
อ่า
อืมทำเล
ทำเลใช่ครับ
ใช่ไหม สำคัญมากเลยทำเล
สำคัญครับ
ตามหายังไงสำรวจตลาดยังไงคะกว่าจะมาเป็น Feel Design
ตรงนั้นใช่ไหมครับ
สอง ทั้งสองสาขาเลย
ตอนนั้นอ่ะก็คือรู้จักเจ้าของบ้านอยู่แล้วลูกบ้านของเขาออกพอดีเสร็จทีเนี้ยเขาก็เลยทาบถามว่าเราอยากจะมาอยู่ตรงนี้ไหมอะไร
อืม อื
เงี้ยครับอืม
ม
เขาเป็นคนถาม
ใช่ครับเขาเป็นคนถามเพราะเราเคยร่วมงานกับเขา
อืม
อื
แล้วเราทำงานด้านออกแบบ
ม
อืม
เขาเคยจ้างเราออกแบบ
อืม
สาขาที่สอง
สาขาที่สองนี้จะเป็นบ้านแต่เรามีเป้าหมายว่าเราจะทำเป็นครัวกลางครับ
อืม
อืมเป็นจุดที่แบบอนาคตถ้าเรามีสาขาสองสาขาสามสาขาสี่อะไรครับ
อืม
โอ้
เราจะต้องมีครัวกลางตรงเนี้ยเพื่อส่งต่อวัตถุดิบต่างๆ
เหรอคะ อ
อืม
ที่จะทำให้เราจะได้คุมเรื่องของคุณภาพ
ืม อื
อืม
อืม
ม
ไหนๆก็เก็บของแล้วก็เปิดร้านไปเลย
ใช่ใช่
อืม
จะได้แบบเป็นอีกหนึ่งรายได้
ครับ ใช่ครับ
อยากจะชวนแบมิงมาพูดคุยเนาะในพื้นที่บริบทบ้านเราตอนนี้ จากกระดากอปีเมื่อก่อนเนาะแบบ
สู่ Coffee Machine
ฉันอยากจะเมาเรื่องอะไรฉันก็ต้องไปกระดากอปี
<chuckles>
เดี๋ยวนี้อยากจะเมาไฮเทคขึ้น
ต้อง ต้อง
ก็ไปร้าน
เป็น
ไปร้านกาแฟ
กาแฟ
coffee จ้าโลก
ใช่เป็น community ใหม่
ใช่
เออ
อืมมุม
ใช่
ณ
มอง
ณตอนนี้สังคมบ้านเราเปลี่ยนไปแล้วหรือคะแบมิง
กระดาโกปีก็ยังมีอยู่นะครับ
นะนะ
ใช่ใช่แต่แค่ว่าณปัจจุบันอะร้านกาแฟมันเยอะขึ้น คนก็จะมากินกาแฟมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่สังเกตว่ากระดากอปีก็จะเป็นรุ่นอายุแบบพ่อแม
ใช่
่
ใหญ่
ใช่ใช่
เออรุ่นปู่ย่าอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
coffee ก็คือมัธยม
อืม
ๆใช่ไหม
ถึงคนวัยทำงาน
ใช่ครับ
ก็เลยไม่ get ว่าเฮ้ยเด็กมัธยมเดี๋ยวนี้กินกาแฟเหรอ
เออสมัยเราคือ
ใช่ใช่
สมัยเรากินอะไรอ่ะ
<chuckles> สมัยเราตอนนั้นเรายังไม่มีร้านกาแฟหรือเปล่า
ใช่
อ่
เออใช่ไหมค
อันเนี้ย
า
รับ
ใช่
เออแล้วสมัยเราตอนนั้นถ้าอยู่แถวบ้านเราก็จะไปแบบทุ่งนาอะไรเงี้ยไปหาปลา
เออเออ อ่า
ว้าย
อุ๊ยตาย
รู้ยุ
<laughs> อันนี้
แล้ว
คเลย
อันนี้ส่วนตัวนะครับ
เออ
อ่ะเหมือนกันค่ะ
เออ <chuckles> นั่นแหละครับด้วยยุคสมัยตอนเนี้ยปัจจุบันอ่ะมันเปลี่ยนไปใช่จากที่เราจะเล่นเหมือนการละเล่นสมัยเก่าตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยแทบจะ
อ๋อ ไม่มี
เออไปรวมตัวกันที่
ไม่มีแล้ว
อืม
ร้านกาแฟหมดแหละคิดงาน
ร้านกาแฟใช่ครับ
อืม
ก็คิดร้านกาแฟ
ร้านกาแฟทำงานก็ร้านกาแฟ
ทำงานก็ร้านกาแฟ
อ่า
hang out ก็ร้านกาแฟ
ก็ร้านกาแฟ
คอนเทนต์ด้วยเดี๋ยวนี้มีส่วนไหมคะคอน
อืม
มีส่วนมีส่วนครับมีส่วนครับตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องโซเชียลอะไรเงี้ยครับเพราะมันมีบทบาทมากในในชีวิตของเราตอนนี้ยิ่งเราเปิดร้านกาแฟเราทิ้งไม่ได้เลย
เทนต์อืม อืม อืม อืมเป็นกลยุทธ์การตลาดอย่างหนึ่งด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมคนนอกถึงสนใจร้านกาแฟในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
อาจจะด้วยสามจังหวัดของเราเนี่ยมันมีความหลากหลายมั้งครับก็คิดดูอะกลางคืนเรายังเปิดร้านกาแฟได้เลย
อืมเที่ยงคืนตี
เออ
คนยังกินกาแฟได้เลย
หนึ่ง
แล้วก็นอน
<chuckles> ใช่
นอนตอนไหนนะ
นอนตอนไหนแต่นั่นแหละมันมันหลากหลายจริงก็คือเหมือนที่ร้านอ่ะเราก็จะมีกลุ่มที่มันชัดเจนเนาะอ่าช่วงเช้าเราก็จะมีกลุ่มวัยผู้ใหญ่
อืม อืม
ช่วงบ่ายก็เริ่มจะมีเด็กวัยรุ่นละ
อืม
อืม
ซึ่งเด็กวัยรุ่นพวกเนี้ยเขาจะทำงานขายของมือสองอะไรเงี้ยครับเอ่อขายเสื้อมือสองเขาจะไลฟ์ตอนกลางคืนตอนกลางวัน
อืม
อ๋อก็
เขา
อืม
จะสั่งกาแฟมากิน
ใช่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 เขาจะมานั่งกินกาแฟตั้งแต่ตอนเย็น
อื
ช่วงเย็นก็จะเป็นช่วงเวลาของเขาไป
ม ค่ะ
อืม
อาจจะด้วยบริบทสามจังหวัดส่วนใหญ่เป็นมุสลิมด้วยผับบาร์อะไรก็เลยจะน้อย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยจะไปกระจุกกันอยู่ที่ร้านกาแฟ
ใช่ครับใช่
ถ้าจะเปิดร้านกาแฟร้านหนึ่งเนี่ยมันต้องมีองค์อะไรนะเขาเรียกอะไรห่วงโซ่ของของของที่ร้านอะเป็นยังไงคะอ่ะถามสิ
อืม หมายถึงแตกอาชีพออกมาเป็นได้หลายอาชีพมากนอกจากร้านกาแฟ
เออ คนในวงกาแฟคุยกัน
มีบาริสต้า
อืม
คนคั่วกาแฟมี
อืมอืม
คิวคิวอะไรนะแบร์
คิวเกเดอร์
เออนั่นแหละนักประเมินคุณภาพกาแฟใช่ไหมคะ
เออ ประเด็นก็
ใช่
เออ
คือถ้าสำหรับคนที่กำลังมองหางานทำอยู่แล้วก็คิดว่ากาแฟเนี่ยเป็นหนทางเนาะอาจจะ
ใช่
อืม
รวมกลุ่มกันแล้วก็มาทำห่วงโซ่ของกาแฟใช่ไหมคะ
หรือว่าเขา
ครับผม
มีมีอะไรมั่ง
อาจจะยังไม่มีทุนในการลงทุนแต่เขาสามารถไปทำอาชีพอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับกาแฟได้อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับ
อืม
ผมว่าถ้าเราสนใจอ่ะเราหาข้อมูลอ่ะโดยการที่เราเข้าไปเป็นพนักงานได้เลย
อื
เราค่อยๆเริ่มศึกษาตรงนั้นนะครับ
ม อืม
อืมอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแต่ผมว่ามันไม่ได้แย่เลยใช่ครับ
ดีงามอ่ะ
แต่ว่ากว่าจะถึงจุดนั้นก็ต้องใช้เวลา
ผมว่าใช้เวลาเพราะเราต้องอาศัยการฝึกฝนอะ
อืม ศึกษาเนาะ
อืม
เราทำงานเราอ่ะเราก็ต้องเริ่มต้นจากหนึ่งถูกไหมครับ
อืม
เราก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ไปจนถึงการผสมการชงกาแฟอะไรเงี้ยครับใช่
แบร์เจออุปสรรคอะไรบ้างคะระหว่างการเดินทางตลอดสิบกว่าปีที่ทำร้านกาแฟแชร์ใช่อุปสรรคความยากลำบาก
อุปสรรคนี้ใช่ไหมครับอุปสรรคมีอยู่แล้วครับผม
อะไรบ้างคะ
ฉันต้องกุมขมับกับเรื่องนี้ตลอดเลย
ใช่
<laughs> ผมว่ามันก็เป็นอุปสรรคที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วอาจจะเรื่องหนึ่งเรื่องของเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามาหาเรา
อย่างเช่น
ซื้อซ้ำบ
อืม
ซื้อ่ซ้ำ
อย
อืม
บ่อยๆสองเมื่อร้านกาแฟมันมีเพิ่มขึ้น
ๆอืม
เราจะทำยังไงให้คนยังมาอุดหนุนเราอยู่มาซื้อที่ร้านเราอยู่อะไรเงี้ยครับ
มาซื้อร้านเราอยู่ อืมแล้วพอมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นมันก็ต้องมีกลยุทธ์การตลาดที่มัน
อืม
ใช่
แตกต่างมากขึ้นด้วย
ใช่
มองเรื่องนี้ไงนอกจากขายน้ำแล้วยังขายขนมขายอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงคะแบร์
ก็ผมว่าความแตกต่างแหละเราต้องไม่เหมือนที่อื่นถ้าทุกอย่างมันเหมือนกันหมดลูกค้าก็เข้าร้านไหนก็ได้ถูกไหมครับแต่เมื่อไหร่ที่เรามีเอกลักษณ์ของเรามันมีความเป็นตัวตนของเราอ่ะมันเหมือนเป็นลายเส้นเนาะก็คือคนกินกาแฟเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอ่ะอันเนี้ยมาจากร้านฟิล
อืมบาง อืม
อ
อ่าใช่
อืม
ืม
รสชาติประมาณนี้มาจากร้านฟิลหรือไม่ก็ไปร้านฟิลต้องกินเมนูอะไรอ่า
อืม
อืม
แต่นอกนอกจากเราอยากลองเมนูอื่นก็อีกเรื่องนึง
สุดท้ายละสำหรับที่คนอยากจะเข้าวงการกาแฟใหม่ๆเมนูที่แบบลองซิแล้วเธอจะติดใจเมนูอะไรคะแบร์
เมนูเปิดใจ
ส่วนตัวส่วนตัวผมจะแนะนำลูกค้าก็คือจะเป็นเมนูถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ
จ้ะ
อืม
ผมจะแนะนำเป็นเมนูคา
สวยด้วย
คาราเมลแมคคิอาโต้
ทำเลย
ผมว่ารสชาติมันจะครบเลยมันจะมีกาแฟมีนมแล้วก็มีกลิ่นคาราเมลหอมๆอะไรเงี้ยครับที่สำคัญเราปรุงให้มันรู้สึกว่ามันกลมกล่อม
อ๋อ
อืม
มันดื่มง่าย
อ
อืมื
ม
สัมผัสแรกก็คือไม่ได้ตกใจ
อืม
อืมอะไรที่แบบถ้ากินแล้วฉันจะต้องไม่ชอบกาแฟไปตลอดชีวิตไม่แนะนำสำหรับคนที่
อืม
<laughs> เพิ่งจะเริ่ม
ไม่มี
ไม่มี
<laughs> ก็ผมว่าอาจจะเป็นถ้ากินแล้วแบบไม่ชอบน่าจะเป็นอเมริกาโน่
ไม่มีเหรอ
อืมใช่กินยาก
เพราะเพราะมันจะเป็นกาแฟกับน้ำเนาะใช่เพราะถ้าถ้า
อ๋อขมขมเพียวๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยกินเลยอะสิ่งที่เขาจะจับได้อย่างเดียวก็คือความขม
อ๋
อืมใช่
แล้วก็จะจับได้อีกอย่างนึงก็คือถ้าเป็นคั่วกลางมันก็จะเป็นความเปรี้ยวเนาะ
อ อ๋
อืม
เอ่อ
ออนาคตบ้านเราเนี่ยมีโอกาสที่จะปลูกกาแฟเป็นของตัวเองบ้างไหมคะที่แบบว่าตอนนี้ร้านกาแฟเยอะมากๆแล้วแบบ
ตอนนี้อ่ะ ตอนนี้ผมว่าถ้าเรื่องปลูกกาแฟมีนะ
อืม
จะมีอยู่แต่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อ่าโรบัสต้า
โรบัสต้า
อืมที่เบตงนะคะ
ใช่ครับ ใช่เบตงทานโตอะไรเงี้ยครับใช่
สงขลา
แล้วแล้วทำไมถึงแบบอ่าร้านกาแฟบ้านเราถึงไม่ค่อยใช้ของบ้านเราอ่ะ
ใช่จะ อืมผมว่าน่าจะเกี่ยวกับความเข้มข้นของกาแฟไหมน่าจะอยู่ตรงนั้นเพราะเหมือนนะว่าโรบัสต้าเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นของมันมันจะมีความใช่มันจะมีความเข้มข้นสูงมันจะมี
สูง
อืม
ความ
ขม
ใช่ใช่มันจะมีความขมกว่าอาราบิก้าแต่ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะเอาไปทำเป็นกาแฟสำเร็จรูป
อืม กระป๋องนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วอนาคตมีโอกาสที่จะปลูกแบบอย่างอื่นไหมคะที่จะส่งเสริมอาชีพให้กับคนในพื้นที่ปลูกอะไรร้านกาแฟรับซื้อแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ที่ผมเห็นตอนนี้นะอันนี้ส่วนตัวนะครับต้นเลมอนเพราะตอนเนี้ยร้านกาแฟทุกร้านอ่ะผมอ่าน่าจะบอกได้เลยว่าจะใช้ทุกร้านเลย
อ่า ค่ะ
อืม
ต้นเลมอน
แล้วก็สั่งมาจากข้างนอก
ใช่ครับ
อืม
ไปปลูกเลมอนเลยค่ะ
ซึ่งตอนเนี้ยเราโชคดีมากที่มีห้างเข้ามาเราสามารถหาซื้อได้ง่าย
อ๋อซื้อในห้างเหรอคะ
แต่สมัยก่อนนี้ยากมากใช่ครับ
อ๋
สมัยก่อนนี้เราต้องไปหาดใหญ่อย่างเดียว
อืม
ไปปลูกเลมอนกันนะคะทุกคน
<laughs> จริงๆนะครับผมสั่งมาสองต้นปลูกไว้ก็ทดลองดู
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
มันเอาไปเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าวัตถุดิบในการชงกาแฟได้
ใช่ครับใช่
ได้หลายเมนูด้วย
สักอีกหนึ่งกลุ่มมีไหมคะ
ได้หลายเมนูเลย
จาก เอ่อ นอกจากเลมอนแล้ว
อาจจะเป็นพวกสมุนไพรพวกเนี้ยพวกใบไทม์โรส
อีกอย่างไหมคะ
อืม
แมรี่
อ๋อ
อืม
อะไรพวกเนี้ยครับอืม
มันเกี่ยวกับกลิ่นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ก็คือส่วนใหญ่ร้านกาแฟจะเอามาตกแต่ง
คะ
อ๋อ
อืม
อืม
ที่ที่อยู่ข้างบนตึ๊ด
ตกแต่ง ใช่ครับใช่ครับ
สีเขียวเขียว
เออ น่ารัก น่ารัก
เออน่ารักน่ารักใช่ใช่ครับ
อ๋อ <laughs> ไม่เคยไม่เคยเข้าร้านแต่ว่าเคยดูจากรูป
<chuckles>
เออแล้วพอมีผู้ประกอบการในพื้นที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะมีการรวมตัวระหว่างผู้ประกอบการด้วยกันเพื่อแบบสร้างความเข้มแข็งให้กับวงการกาแฟให้มันเติบโตในอนาคต
มีครับ
มียังไงบ้างคะแม่
ตอนเนี้ยเราจะมีการรวมตัวกันที่ร้านร้านหนึ่งเป็นร้านพี่ที่เขาเคยอยู่กรุงเทพมาเขาคั่วกาแฟมาก่อนอะไรเงี้ยครับแต่เขากลับ
อ๋อ อ๋อ
อืม
มาอยู่มาอยู่ที่บ้านก็เลยเปิดร้านอะไรเงี้ยครับหนึ่งก็จะเป็นร้าน
ค่ะ
Roller Roaster เนาะ
อืมอืมอืม
ก็คือเราจะมีการรวมตัวตรงนั้นโดยที่ให้พี่เขาเป็น head
แล้วขับเคลื่อนอะไรบ้าง
ตอนนี้ล่าสุดที่ขับเคลื่อนกันก็จะเป็นในเรื่องของการ
อืมอืม
แข่ง drip แข่งเอสเย็นเนี่ยครับอืม
อื ม
เหมือนกับส่งผู้เข้าแข่งขันเข้าไปตาม
ใช่ ใช่ใช่
ที่ต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมคะเคยได้ชนะบ้าง
ใช่ใช่ครับ
แล้วชนะได้ได้อะไร
<laughs> มีแบบเออ
ล่าสุดที่ยะลาที่ไปแข่งเนาะรู้สึกว่า drip ที่จังหวัดพัทลุงรู้สึกว่าจะได้อันดับหนึ่งอันดับสองแล้วก็อันดับสามคือจะยะลาจะคว้ามาหมดเลยอืม
อืม อืม แสดงว่าก็มีความเข้มแข็งอยู่ใน
ช่อง
ใช่ครับตอนนี้ตอนนี้อ่าพูดได้เลยว่าตอนเนี้ยอ่าก็
ระดับหนึ่ง
ยะลาเมืองกาแฟจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เอ่อ เราครองค่ะ
แล้วได้วางแผนไว้ว่าอนาคตเราจะจะไปต่อยังไงบ้างได้คุยกันว่ายังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีการพบปะพูดคุยกันเนาะแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบเราก็ต้องมาพูดคุยเอาปัญหาที่เราเจอเอามาแลกเปลี่ยนกันก่อนแต่อนาคตอ่ะก็อาจจะมีการจัดนิทรรศการกาแฟอาจจะมีการจัดการแข่งขันต่อไปแหละอืม
อืม อืม
อืม
เพื่อที่จะ
ให้มันเติบโต
ใช่ให้มันเติบโต
วันนี้โอเคเนาะ ได้เนาะจุกๆนะคะวันนี้
ได้ จุกจุกซ้ำ
สำหรับคนที่แบบอยากจะเปิดร้านกาแฟนะคะ อยากจะมีอาชีพแบบ เอ่อ หลากหลายอาชีพเนาะ สร้างอาชีพในบ้านเราก็
ๆอินเทรนอินเทรน
ก็กาแฟก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะคะยังเปิดได้ไหมอีกคะแบร์
ใช่ครับ เปิดได้อีกครับ <chuckles> ใช่ครับ
<laughs> ถึงแม้จะเยอะแล้วก็ตามคู่แข่งอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าก็นั่นแหละ อย่างที่แบร์บอกก็คือการตลาดก็ต้องมี
อืม
ความรู้ก็ต้องมีเนาะทำเลก็ต้อง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำเล
มี
ทุน
ต้นทุนก็ต้องมีนะคะสักเล็กสักเล็กน้อย
ต้นทุน แล้วก็ สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือความเป็นตัวของตัวเอง
ความเป็นตัวของตัว
อืมเอกลักษณ์
ใช่เอกลักษณ์ของเรา
เอง บ้าบ้าบอๆได้ไหมคะแบร์
<chuckles> ได้ครับ <chuckles>
<laughs> ใครจะมากิน
โอเค
อ่ะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณแบมิงมากที่มามอบความรู้เปิดโลกใบใหม่ให้กับเราทั้งสองคนแล้วแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ
เปิดกะโหลกกะลา
สำหรับใครที่สนใจเปิดร้านกาแฟนะคะ ก็สามารถที่จะฟังแบมิงแล้วก็ไปต่อยอดกันได้เนาะ แล้วก็
ได้ครับผม
อี พี หน้าจะเป็นอะไรนะคะ เราจะเปิดโลกใบใหม่เรื่องอะไรให้กับเราทั้งสองคนด้วย แล้วก็คุณผู้ชมด้วย ติดตามได้ในเปิดกะโหลกกะลาพอดแคสต์ วันนี้ขอบคุณแบมิงและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เปิดกะโหลกกะลา พอดแคสต์